Standing by. Complete. なんだこりゃ。 Old version. Battle mode.
คลิปวิดีโอนี้จะถูกแบ่งออกเป็น 2 part นะครับ ก็คือในส่วนของมอเตอร์ไซค์ Auto Vajin แล้วก็ตัวฟิกเกอร์ไฟนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้จะเป็นในส่วนของ Auto Vajin Figuarts นะครับ ตัวล่าสุดเลยนะครับ 2.0 นะครับ
Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอฝากทุกคนกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานรีวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกตามธรรมเนียมเราก็มาเปิดกล่องไปรษณีย์ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับ Auto Vajin 2.0 SHF Figuarts นะครับ โอ้เห็นไหมห่อมาดีไหมมีกล่องฐาน มีอันนี้ขั้นกลางด้วยแล้วก็ฐานตรงนี้ค้ำตรงนี้ไว้นะครับ ป้องกัน ได้นิดหน่อย นี่มีของแถมให้ด้วยเห็นไหม โอ้ห่อมาหนาดีมากเลยกล่องยาวสุดๆเลยอ่ะโอ้ว้าวอลังการมาก นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งดูกันนะครับไปแกะ bubble กันป่ะ
อันดับแรกเราก็ไปแกะของแถมกันมาก่อนนะครับนี่โอ้ก็เป็นเข็มกัดเหมือนเดิมนะครับ กัดจนพุนไปทั้งเสื้อแล้วนะครับเนี่ยร้านนี้เขาจะแถมประจำเลยนะครับ อันดับต่อไปก็ไปตัด bubble กันนะครับ ทีนี้พวกเราก็มาช่วยกันเอาออกจากกล่องนะครับ ออกจาก bubble พูดผิด นี่ถูกต้องตามตำราเปียบเลยนะครับนี่กล่องน้ำตาลของพีบันไดนะครับต้องมีกล่องน้ำตาลนะ น้ำหนักค่อนข้างจะเบาอยู่นะครับแต่กล่องน้ำตาลก็สมบูรณ์นะครับ ถือว่าป้องกัน สินค้าด้านในส่วนด้านในก็จะอาจจะเป็นอันนั้นนะไอกระดาษ ขุ่นๆหุ้มไว้อะเนาะ ก็ค่อนข้างจะประทับใจนะ โอ้ถึงเวลาแกะไฟแล้ว <laughs> ถึงเวลาแกะไฟแล้วไม่กล้าแกะ คือที่ตู้ผมมันค่อนข้างจะรกอะก็เลยแบบกลัววางไม่ค่อยดีเท่าไหร่สงสัยต้องไปหาอะไรมาลองๆไว้ซะละเพราะว่าหุ่นพวกนี้มันล้มง่ายนะครับมันไม่ได้แบบเหมือนคนนะที่ว่าทรงตัวได้ <laughs> ก็ต้องมีที่ล็อกเอวซะหน่อย เดี๋ยวพาไปดูรอบๆกล่องกันนะครับสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรอบกล่องน้ำตาลนะครับด้านหน้าก็จะเป็น S.H.Figuarts ด้านบน ด้านล่างก็บันไดนะครับรายละเอียดของน้ำตาลก็จะไม่มากนะครับแต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจอยู่นะ เห็นไหมครับพรีเมียมบันไดก็จะต้องมีกล่องน้ำตาลเสมอนะครับแต่จริงๆมันก็ มีกล่องน้ำตาลตลอดแต่เขาก็ไปแกะออกก็มีนะครับพวกล็อตญี่ปุ่นนะจะโดนกัน ไปซื้อถึงที่ก็แกะของเราออกเหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีพวก เอกสารการขนส่งของสถานที่แปะไว้ใส่กล่องนี้เลย ซึ่งมันจะสกปรกมาก ด้านล่างก็จะเป็นรอยพับของกล่อง กระดาษนะครับรอยกล่องพับ วิธีแกะก็คือกรีดตรงนี้นะครับ ด้านบนเป็นแผงยาวนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ดึงออกมาเลยคล้ายๆกล่องอาบะเลยเนาะที่ได้มาอ๋อดึงขึ้น ก็เบาอยู่นะ กล่องถือว่าน้ำหนักเบามากเลย ก็เดี๋ยวผมจะไปกรีดให้เรียบร้อยแล้วก็เอาออกมาให้ทุกคนดูไปพร้อมกับผมนะครับ เราก็มาเปิดกล่องกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ เปิดจากด้านนี้นะ ฟึบโอ้ ด้านในไม่มีกระดาษห่ออย่างที่คิดฮะ มันเป็นกล่องเพียวๆมาเลยอะ่ะ แล้วก็กล่องพอดีกับอันนี้มาก <laughs> ไม่รู้อะไรเคยทับหรือเปล่าเนี่ย เอาออกมาด้วยการ ทิ้งน้ำหนักลงมา นี่นะครับ ตอนนี้ออกมาแล้ว ออกมาง่ายอยู่ ตอนแรกมันติดขอบกล่อง ปึ๊บ แล้วก็ติดตรงฝากระลังตรงนี้ด้วย ช้าๆโอ้ย เอาไฟล้มเลย นี่นะครับ ออโต้วาจิน จะตรงปกไหมเนี่ย ไฟยืนกำกับเลยนะครับ ไม่ซื้อไฟไม่ได้แล้วกล่องนี้แต่ ไม่มีพลาสติกหุ้มแต่กล่องสวยมากบอกเลย กล่องคมดีมาก ชิงโคโชเซโฮนะครับ ชิงคกโชเซโฮแล้วแต่จะเรียกนะ ด้านหลังก็เป็น action ต่างๆของ ไฟส์นะครับ เมื่อนั่งขับขี่ มีกระเป๋ามีอะไรด้วยนะนี่ มีดาบให้ด้วยเห็นไหม ก็คือ กล่องนี้ก็จะเน้นไปทาง Vehicle Mode อย่างเดียวอ่ะ ซึ่งมันควรจะแปลงร่างได้ หรือว่าแปลงแล้วมันไม่สมส่วนเท่าที่เขา คิดไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าแปลงระยะยาวมันจะ ข้อต่อตรงล้อหลังมันจะชอบเสื่อมนะครับ มันจะไม่ค่อยอยู่ มีข้อดีข้อเสียเห็นไหมเนี่ย คือเองต้องซื้ออันนี้เท่านั้นนะ เองถึงจะได้ไฟเอท คันเดียวทำมันถ่ายหลายมุมจังเลยในคันเดียวเนี่ย นะครับ ด้านล่าง ด้านบน ด้านหน้าก็สวยดีเนาะถือว่าใช้ได้อยู่ ดูคันเล็ก <laughs> ดูคันเล็กเนาะไฟมันตัวใหญ่มันมายืนตรงนี้เนาะ ทีนี้เราก็ไปเปิดกล่องกันนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าจะเปิดด้านไหน มันก็จะมีสกอตเทปฝั่งนี้นะ ผมก็ต้องไปกรีดสกอตเทปชิ้นหนึ่งนะ อย่างระมัดระวังด้วย <laughs> ด้านบนก็ S.H.Figuarts ด้านข้างก็ Auto Vajin เรียบง่ายมากเลยอ่ะ จริงๆ อยากให้มีโลโก้ไฟ แบบมาเริ่มเครื่องติดนะ แต่ก็ไม่มีนะ ก็ Auto Vajin นะครับ กล่องมันดูแบบเป็นเหมือนงานบันได <laughs> งานบันไดคาบุโตะอะไรทั่วไปอย่างเงี้ยไม่รู้อยากให้มันอลังการกว่านี้เนาะด้านหน้าเนาะอันนี้มันมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่า มันกล่อง Figuarts จริงหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นกล่องใสใช่ไหมล่ะ อันนี้มันก็ดูเรียบง่ายเข้ากับธีม Figuarts เพราะด้านหลัง background จะเป็นแบบโล่งไงครับ ใช่ มันก็ทำถูกคอนเซปต์มันอยู่หรอก แต่แค่ว่า น่าจะสวยได้กว่านี้ ผมแอบเสียดายอยู่นิดหนึ่งคือตัวกล่องเนี่ยน่าจะเป็นแบบ Figuarts อ่ะก็คือดึงขึ้นเป็นกล่องสไลด์ขึ้นมา แต่อันเนี้ยมันเป็นกล่องแบบเอานิ้วล้วงเข้าไปอ่ะแล้วมันก็ตรงนี้ดันยาวอีกอ่ะ ยาวมากจริงๆยับแน่นอนถ้าแกะไม่มีเทคนิคหรือใจร้อนนะครับ ทีนี้ผมจะเอาของออกมาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยว ถนัดขวา ผมก็จะไปสไลด์ถาดออโต้วาจินออกมาแล้วนะครับ ถูกต้องตามคอนเซปต์บางด้านบนไว้ให้แต่เป็นแผ่นบางๆไม่ได้แบบว่าคุมครอบอีกทีเหมือนพวกรุ่นเก่าๆโอ้ ดูดีเนาะปลอดภัยของแล้วก็ ตัว มันก็นูนขึ้นมาจากนี้นิดนึงอะนะ แต่มันก็บล็อกของเราได้ดีอะเพราะว่าตัวพลาสติกตรงนี้มันสูงกว่าออโต้วาจินนะครับ ทีนี้ก็ไปเปิดกันเดี๋ยววางสวยๆ <laughs> พรีเซนเตอร์ฟึบฟึบฟับฟบโอ้ยแพงมากคันนี้ขอกล่องที่มันหรูกว่านี้หน่อยไม่ได้ไง โหทามาชิ วางให้ถูกทาง เดี๋ยวลงมุม มาแล้วดูสิครับดูถาดด้านในกันนะ คันก็ไม่ล้อมันเล็กอย่างไร <laughs> เหมือนกับพวก รถมอไซค์คาร์ดไรเดอร์คันเล็กๆมอไซค์คาร์ด ขนาดก็ฝ่ามือผมเองดูดิเบามาก <laughs> โอ้ลังนี้เบากล่องนี้เบามาก กล่องไฟยังหนักกว่าอีกกล่องโมเดลอ่ะ เนี่ยนะครับดูใกล้ๆ กระเป๋าสมาร์ทเบงไม่มีเงินซื้อของแท้ ซื้อใบจิ๋วมาก่อนแพงเกินกระเป๋าก็แพงนะอย่าว่าถูกนะแล้วก็เขาไม่แนะนำให้เราเอา โทรศัพท์ของเราไปใส่ด้วยเพราะระยะยาวรู้สึกเหมือนฟองน้ำมันจะกัดผิวสีโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย ดูช้าๆนะ ซูม ตื่นเต้นอยู่นะ ก็ตื่นเต้นอยู่นะ ก็มันของมัน Figuarts อะเนาะ มันซีรีส์มันของแท้แล้วมันก็เป็น P-Bandai ด้วย ก็เดี๋ยวผมจะไปแกะออกมาแล้วกันนะครับ เราก็หยิบขึ้นมาได้เลยนะครับ ของด้านในเนี่ยไม่ได้ถูกพลาสติกล็อกไว้เหมือนพวก DX ที่ผมบ่นนะ พวกของอุปกรณ์ไรเดอร์นะครับ มันก็เลยแบบหลวมๆอ่ะ ถ้าเกิดผมคว้างเนี่ยล้มมาหมดเลยนะ ว่าทำไมมันแข็งๆอ่ะ ตรงล้อด้านหน้า หรือว่ามันเลี้ยวไม่ได้ ไม่กล้าหักเลยว่ะ ยังไม่กล้า แต่มันก็หักได้แหละ เพราะมันอาจจะแข็ง เพราะรถอะไรมันจะเลี้ยวอย่างงี้ใช่ไหม มันจะเลี้ยวงอไปอย่างงี้ พอจับจริงแล้วก็รู้สึกเนื้องานดีอยู่นะครับ โอ้ จากเมื่อก่อนที่เราเคยแยกขาตรงนี้ออกมาได้เนาะ แยกไม่ได้แล้ว มันคันเล็กลงด้วย ผมมีเต็มบ้านเลยนะ ไอ้ไซส์สนับ1:12นะ แต่เป็นงานธรรมดาพวกนั่น แต่ดูทำไมดูอลังการกว่านี้ วันนี้ไงขยับได้ ข้อต่อตรงนี้แข็งอยู่นะครับ โอ้ คันแค่นี้เองอ่ะ เนี่ยเหรอ นี่คือทำสมจริงตามหนังใช่ไหม มันเลยเป็นแบบนี้ใช่ไหม เหรอ จะบอกงี้ใช่ไหม เหมือนมอไซค์เด็กเล่นเลยอ่ะ นี่คือสมจริงตามหนังใช่ไหมฮะ ตอบมา <laughs> โธ่ ทำไมมอไซค์แบบงานทั่วไปอ่ะ ยังคันใหญ่กว่านี้ แต่ในหนังมันก็คันเล็กด้วยแหละ ในหนังอ่ะ เวลาไฟขับ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น มันก็ใหญ่อยู่ดีอ่ะ หาเรื่องเข้าข้างตัวเอง <laughs> เนี่ย ดูครับ ไฟก็จะกดตรงนี้ นี่ถ้ามีสวิตช์เปิดไฟได้กดปุ๊บฮาเลยนะ มีเสียง วิเคิลโหมดอะไรอย่างเงี้ย เนาะ น่าจะทำเนาะ ด้านล่างมันจะเป็นขาตั้งเหรอ ตรงนี้ แต่ยังไม่กล้าบิด เอาบิดซะ บางมาก ขาตั้งคือบางมาก แต่ก็ตรงแกนตรงนี้แข็งอยู่ แต่ตรงนี้แอบอ่อนไปอยู่นะ ตรงนี้ เท่ไหม ลงทุนไหม <laughs> สาวกไฟ <laughs> โอ้ย สาวกไฟ กูลงทุนซื้อมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าน่าสนกว่าอีก รุ่นเก่ามันแปลงร่างได้ด้วยนะ แต่มันสมัยก่อนราคาประมาณนี้แหละ แต่ก็จะถูกกว่านี้นิดนึง แต่ผมไม่มีปัญญาซื้อสมัยก่อน <laughs> แล้วก็ผมเห็นว่าไฟมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะมันเป็นโมเดลเก่าแล้วมันมารีใหม่ คือไฟมันรีครั้งหนึ่งคือรอบ10 ปีนะครับ รีไคสะ รู้สึกว่าไคสะไม่แน่ใจ แล้วก็ไฟแล้วก็แอนออโต้วาจินเวอร์ชัน2 เวอร์ชันอัปเดตอะจากเวอร์ชัน1นั่นแหละ อันนี้เขาถึงเรียกเวอร์ชัน2 ดูพอยังจะพาไปดูอย่างอื่น ส่วนกระเป๋าก็จะมีที่ล็อกมาให้ มันไม่สามารถวางได้เลยนะครับ มันจะมีฐานล็อกกระเป๋ามาให้ด้วย เดี๋ยวผมก็จะพาไปเก็บรายละเอียดของส่วนกระเป๋ากันก่อนนะครับ แล้วก็วิธีใช้งานเนี่ยนะ มันก็จะเป็น Smart Brain นะ คือจุดแข็งของการเป็น Figuarts รอบนี้ของลา 2.0 ก็คือ ไม่รู้ว่าเขาใช้มือพิมพ์หรือใช้เครื่องเลเซอร์อะไรพิมพ์อ่ะ เพราะว่ามันจะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้สมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับ ในหนังเขาจะวางคว่ำตรงนี้ลงอ่ะเนาะ แล้วเขาก็เปิดขึ้น แบบนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรให้ แต่ว่าก็จะไปเก็บรายละเอียดในส่วนของไอ้จุดท่าทางต่างๆ เหมือนกับการ์ดดีเคดอ่ะของ Figuarts 2.0 อ่ะ มันเก็บรายละเอียดไปถึงภาพพวกไรเดอร์ด้านในได้เลยอ่ะ แล้วก็ส่วนออโต้วาจินก็จะไปหนักทางรายละเอียดพวกเครื่องยนต์แล้วก็เขียนรายละเอียดต่างๆ พวกอะไรนะ smart motor อะไรพวกเนี้ย แล้ว SB 55 อะไรอ่ะ ตามตัวมันแล้วก็หน้าปัดมันนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ทีนี้กระเป๋าก็มันจะมีที่ล็อกอยู่ แต่มันจะไม่ได้ดังกึก แต่ถ้าจิ้มปักเข้าไปมันจะมีก๊อกอยู่ ส่วนตรงนี้ ไม่สามารถดึงขึ้นได้นะครับ จบกระเป๋านะครับ จบ คือมันก็มีกระเป๋าอีกใบหนึ่งแหละที่มาจากอันนั้นของผมอ่ะ มาจาก SIC อ่ะ คิดอยู่ว่าไปเล่นมอไซค์ SIC ดีกว่าไหมวะ <laughs> น่าจะคันใหญ่กว่า อันนี้ก็จะเป็นฐานล็อกกระเป๋านะครับ เนี่ย เป็นฐานล็อกกระเป๋าเพื่อจะเอาไปติดกับออโต้วาจินนะครับ มันจะเป็นร่องตรงนี้จะเสียบเข้าไปตรงก้นพอดีเลย แบบฟลุปเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีส่วนแหว่งตรงนี้เห็นไหม แล้วก็เอาฝั่งปลายกระเป๋าออก อย่างนี้ ง่ายๆ ใส่ง่ายๆ แล้วก็ถอดง่ายๆนะครับ เนี่ยมันจะพอดีเลยเนี่ย มันจะโผล่ออกมาจากร่องฐานพอดี เนี่ยก็ดังแป๊กนะครับ แป๊กเบาๆ แล้วที่เหลือก็จะเป็นสายรัดนะครับ มันจะเป็นล็อกอีกชั้นหนึ่ง แต่ผมคิดว่าผมจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามันก็อยู่ถ้าไม่มีใครไปเขย่าออโต้วาจินผม แล้วตรงนี้อ่อนแอมาก ผมบอกแล้วไม่ใช่ลวดนะ ถ้าเป็นเหล็กก็ว่าไปอย่าง เหล็กก็ขาดได้อันนี้มันยึกยือยึกยือยืดหยุ่นได้อะแต่มันก็เป็นแค่พลาสติกทั้งดุนเลยดูดิ ฉีกก็ออกเนี่ย อ่อนแอที่สุดเลยที่จับดูเนี่ยนะ เก็บความรู้สึกเหมือน ซื้อมาเอากระเป๋ากับดาบ แล้วก็ซื้อมาเอาข้อมือของ ไฟเน็กนะครับ มาเน็กไฟแล้วก็มันจะเป็นเนี่ยดูมันจบคลิปนี้เลย เนี่ย ก็จะเป็นแบบชู2นิ้วด้วยเหมือนกับให้เราให้ไฟจับมันนั้นหรือเปล่าอ่ะ จับ เบรกหรือเปล่าใช่ไหมจับคลัตช์อ่ะ ก็เลย หรือว่าจะเอาไว้ให้แอคท่าประจำไฟเวลาเขาโพสเห็นไหมเขาจะชอบชู2นิ้วเห็นไหมชู2นิ้วหันเข้าหาตัวเองอ่ะ นะครับเป็นข้อมือ next fight ใครที่ มี next fight ก็ต้องซื้ออันนี้อีกนะครับเห็นไหมเกียนไหมแล้วก็ดาบตรงเนี้ยผมคิดว่าผมจะไม่ให้ไฟผมถือแน่ๆเลยเพราะว่าตัวดาบชิปมันหลุดออกมาได้คือมันเก็บรายละเอียดถึงขั้นเราถอดชิปเองได้ไม่ใช่ว่าให้สองแทนที่จะให้2ดาบเนาะแบบมีชิปกับไม่มีชิปมันให้ดาบชิปเดียวโอ้ เนี่ยนะครับในส่วนของชิปมันก็สามารถเอาอะไรแงะออกมาได้แล้วส่วนดาบนี่ก็แข็งนะครับไม่ได้เป็นอ่อนๆเลยเป็นเนื้อวัสดุพลาสติกเนื้อแข็งนะครับ แต่ไม่สว่างมันจะไปเป็นสีสว่างก็อยู่ในไฟ Excel นะครับดูดิโอ้สองมาตรฐานซื้อไฟ Excel แล้วเอาดาบไฟ Excel มาให้ไฟถือยังดีกว่าอีก นะครับ งกทำไมอ่ะเมื่อก่อนอ่ะกล่องเก่าใช่ไหมให้มาอื้อเลย ในกล่องเดียวเลยนะครับแล้วก็เป็นแฮนด์มอไซค์แบบที่ จิ้ม เขาเรียกว่าจิ้ม memory chip เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปรู้สึกว่าจะเปลี่ยนทางนี้เหรอจิ้มเข้าไปจึ๊กจักทางนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คิดว่าคงไม่เอามาเล่นหรอกเพราะว่า ไฟยืนเฉยๆก็เท่แล้วแต่กลัวชิปมันหลุดหายเนาะ ซูมก็ใหญ่ดีดูใหญ่ดีนะครับ ก็จบแล้วนะสำหรับการ ไปดูของทั่วไปนะครับแล้วก็อะไรอีกอันนึงอ่ะ เอาวางไว้ไหนล่ะ ก็นี่นะครับสำหรับอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวล็อกล้อนะครับ มันก็จะช่วยทำให้เวลาผมเก็บขาตั้งแล้วผมอยากให้ไฟทำท่าขับรถอ่ะมันก็จะไม่มีขาตั้งเข้ามากวนแล้วก็สามารถทำให้รถไม่ล้มได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฐานค้ำ รถแน่ๆเลยใช่ฐานค้ำรถแล้วก็มีรูตรงนี้ให้เราไปเสียบกับฐานทั่วไปนะครับอาจจะให้รถยกล้อหรือให้รถมันเหินฟ้าอะไรก็แล้วแต่เราจะทำนะครับ สำหรับแท่นรองมอไซค์ สำหรับ action นะ แค่นี้แหละของนี่ด้านใน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเปิดปิดยังไงนะก็อาจจะให้ดูแค่นี้ไปก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างเพราะว่ายังไม่ค่อยกล้างัดแงะเท่าไหร่อ่ะยังเสียวๆอยู่ <laughs> กลัวไม่แม่นเหมือนช่องอื่นเขา <laughs> ผมยิ่งซุ่มซ่ามอยู่ ตอนนี้ผมก็ได้ลอกพลาสติกที่หุ้มแฮนด์ซ้ายไว้แล้วนะเป็นแฮนด์ที่จะใช้ดึงแน่ๆเลยมันถึงห่วงขนาดนี้แสดงว่าต้อง เวลาเปลี่ยนที่จะเป็นแฮนด์โล่งๆอ่ะต้องเป็นฝั่งซ้ายแน่เลยมันห่วงแปลกๆเนาะ <laughs> ทีนี้ผมจะพามาดูวิธีการเชื่อม ไฟ gearbox ตรงนี้เข้าไปด้านในนะ รู้สึกว่าต้องหันทางนี้แน่เลย เนี่ยมันจะมีร่องตูดตรงนี้พอดีพอดีเลยเหมือนจะเป็นรอยขาเขาอะรอยที่ว่าเขาจะแยกขาออกมานะ ถูกไหมเหอะ ดันเข้าทางนี้ ไม่มีเสียงดังก๊อกแก๊กนะตอนดันเข้าไปใช่ไหมไม่มี ใช่ไม่มีแต่ถ้าดันเข้าไปมันก็จะเข้าถึงจุดแกนที่มันแน่นขึ้นนะครับแล้วก็ ถือว่าใช้ได้แล้ว ไม่หลุด ตอนแรกผมคิดว่าจะเขย่าหลุดผมเลยดันเข้าไปอีกก็เลยแบบไปถึงล็อกที่มันแบบ แน่นนะครับแล้วก็ค้างไว้อย่างนี้เลยเวลาเราเล่น ไม่ต้องไปเก็บมันหรอก เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ไอ้ลวดอ่อนๆตรงนั้นนะเพื่อค้ำอะไรด้วยเพราะแค่นี้ก็แข็งแรงมากมากแล้วนะครับใช้คำว่ามากๆเลยนะ แต่การดึงแฮนด์คงต้องไปดูช่องอื่นนะผมยังไม่กล้าดึงตอนเนี้ยเดี๋ยวคลิปไม่จบลงไปจับตรงนี้โอ้ย เฮ้ยขอโอ้ยฟาดอีกแล้วของใหม่โอ้ย จะเล่นยังไงให้มันสนุกเนี่ยฮะมันมีเยอะแล้วที่บ้านผมอันนี้มันเป็นในส่วนที่มอไซค์รายละเอียดสูงอย่างนี้ดีกว่าใช้คำว่ารายละเอียดสูงส่วน คิดว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าออโต้วาจินที่เป็นมอไซค์กับเป็นหุ่นยนต์อาจจะคนละสเกลกัน ใช่ไหมล่ะเขาก็เลยถ้าเกิดสมมุติว่าเขาสร้าง ออโต้วาจินที่เป็นหุ่นยนต์ แล้วมันเป็นมอไซค์ได้สเกลอาจจะใหญ่กว่าไฟ ใช่ เพื่อให้ออโต้วาจินตอนเป็นร่างหุ่นยนต์อ่ะ ยืนข้างไฟแล้วสเกลสูงกว่าไฟขึ้นมานิดนึงตามสัดส่วนแต่พอเป็นมอไซค์มันก็จะใหญ่ขึ้นไปด้วยใช่ไหมล่ะแล้วถ้าเกิดเอาเป็นมอไซค์คันนี้เป็นสเกลที่ไฟนั่งขับมอไซค์แล้วมอไซค์คันนี้แปลงเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์ก็จะเตี้ยอีกนะครับผมคิดว่าปัจจัยน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วก็เรื่อง ความอ่อนแอของล้อหลังด้วยถ้าเป็นหุ่นยนต์อ่ะส่วนมากมันจะไปเชื่อมกันตรงเนี้ย แล้วทีเนี้ยระยะยาวอ่ะมันแทบจะไม่อยู่แล้วพอเราดึงขึ้นปุ๊บแล้วก็ล้อมันจะปิ้นลงมาถึงพื้นนี้นะครับเนี่ย สมมติว่ายกขึ้นปุ๊บล้อปิ้นมาถึงพื้นแล้วก็บิดซ้ายบิดขวาแบบเวลาเราเลี้ยวอย่างเงี้ยล้อแทนที่มันจะ พาเราเลี้ยวมันล้อมันบิดไปอย่างนี้เลยนะครับเพื่อจะให้มันบิดแล้วก็ไปเป็นแบบไอพ่นด้านหลังที่ให้บินนะให้บินได้อ๋อเป็นอย่างนั้นไป นะครับต่อไปก็คงจะเป็นการเอาไฟส์มาเล่นนะครับมานั่งดู ข้อมือเยอะแล้วเกินเหมือนซื้อเอามือจับอ่ะ
อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ หลังจากที่ผม ถูลู่ถูกังไฟเพื่อให้ขึ้นเป็นมอเตอร์ไซค์จนได้นะครับดูนี่ ก็ประมาณนี้นะ คงไม่แบบสายหมอบหรอกเนาะ <laughs> สายหมอบเคยทำแล้วตลกมาก ก็ได้อยู่นะ ก็ไม่ล้ม ถึงฐานมอเตอร์ไซค์ตรงนี้จะให้มาแค่อันเดียวคือด้านหลังล้อเห็นไหม ก็ พออยู่ได้แต่ถ้าเกิดทุบตู้หรือไปชนตู้ล้ม <laughs> โอ้ย เนาะเนี่ยปัญหาโลกแตก เป็นมาตลอดกี่ปีร้อยปีพันปีสำหรับฟิกเกอร์นะครับ ก็มันไปอีกแบบมันมือถ้าคนแบบเอามาเล่นสนุกสนุกนะครับ ก็ถือว่าสร้างเสริมจินตนาการได้ดีเลยล่ะ
เห็นไหมส่งข้าวรีบไปส่งแก๊ปครับรับออเดอร์มีโทรศัพท์ด้วยเห็นไหม พกโทรศัพท์ไปด้วยรับออเดอร์ <laughs> ส่งกับข้าวนะครับ ตลกดีแต่ว่าจริงๆตอนขับเราต้องเอาไอ้กระเป๋าออกด้วยนะเพราะว่าเขาจะใส่เฉพาะตอนที่เขาเป็นคนเป็นร่างคน ส่วนนี้คือการทดสอบการทรงตัวแล้วก็การ แผ่มือออกมานะครับ หากว่าไฟเกิดเป็นนกที่โผบินนะครับ <laughs> เห็นไหมเท่ไหม ทรงตัวได้ไม่มีล้มนะครับเผลอๆอยู่ท่าเนี่ยมั่นคงกว่าท่านั่งขับมอไซค์นะครับเนี่ย ขาวจราจรโบกแน่นอนโดนโบกแน่นอนนะครับไฟไม่ถึงตัวเฟน็อกหรอก ไหนๆก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับโมเดลมอไซค์เกี่ยวกับ soft แล้วนะครับผมก็จะมาเทียบอันนี้เป็นงาน figure นะครับแปลงเป็นมอเตอร์ไซค์ได้เห็นไหมล้อข้างหลังหมุนได้ แล้วก็ที่เราบ่นกันว่าทำไมมอไซค์ไฟมันคันเล็กอะผมคิดว่าเมื่อมันเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วอยู่กับไฟแล้วเมื่อมันเป็นออโต้วาจินแล้วอยู่กับไฟมันคนละสเกลกันอะถ้าทำให้ตัวมอไซค์มันแปลงร่างได้ในตัวมันก็จะแลกกับมอไซค์ที่ใหญ่ขึ้นไม่สมจริงตามหนังแต่พอมันมาเป็น หุ่นยนต์ปุ๊บมันก็จะเพี้ยนสเกลนะครับเนี่ยดูดิพอไฟไปยืนแล้วผมว่ามันตัวใหญ่กว่าไฟเกินไปนะ อันนี้เป็น soft อันซ้าย figure soft เนี่ยคือจะขยับได้แค่เท้าแล้วก็แขนนะครับเนี่ย เห็นไหม มันคนละสเกลกันเลยเห็นไหม <laughs> ก็เลยไม่บ่นก็ได้วะว่ามอไซค์คันเล็กมอไซค์ Figuarts ที่ได้มานะครับ <laughs> เพราะว่า ถ้าไอตัวนี้เป็นมอไซค์มันก็จะดูคันใหญ่เทอะทะไงแต่พอมันเป็นหุ่นยนต์มันก็ใหญ่เทอะทะอีกคือมันจะมั่วสเกลนะครับเพราะว่าตัวหุ่นยนต์กับตัวมอไซค์ในหนังมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วถ้าเกิดเน้นความสมจริงก็คือก็ต้องทำแยกออกมานะครับ แล้วจุดขยับก็อาจจะดีขึ้นด้วยถ้าเกิดว่า ออโต้วาจินถูกทำแยกนะครับ
Complete.